Night สามสาม ผลกระแสตอบรับค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้นก็จัดมาครับ Night สามกับ Night สี่ ในคลิปนี้ โอเคมา
You have one
ฮู้
new message.
Still here, I see. Awesome job these last two nights. You're already way better than our previous night guard. He didn't even stand two nights before he brought a wrench to his shift and tried to destroy one of our animatronics.
เราแค่เช็คไอ้แบงก์ก็พอ
The animatronic in question is the blank character, uh, the one in the drawing room on uh, camera eleven, I think.
อ่ะแต่ขอโทษด้วยกี้ เรื่องราวไปไม่ต้องเช็คเพราะเรามีเดอะ เช็คไปก่อนทุกคอนเทนต์คอนเทนต์ฮะ เจ๊ไม่ทำกะเพราแล้ว <laughs> เหมือนไอ้นี่น่าจะมาฝั่งนี้ ถ้าเกิดถ้าเกิดนี่มันต้อง โอเคเตรียมไว้ ยังไม่เตรียมทีโอเค ยังไม่เตรียมรัน ไม่เตรียมรันเวทีครับ แพนกวินอยู่ตรงนี้แล้วเหรอแป๊บเดียว แพนกวินอยู่ตรงนี้แล้วเหรอ แบงค์ยังไม่ขยับเลย โอ๊คแคนดี้ ตอนแรกผมออกเสียงผิดว่า ผมกันเสียงว่าโอ๊คแคนดี้แต่มันโอ๊คแคนดี้ เฉยๆเลยแหละ ส่วนนี้คือแบงค์ไม่รู้มันแบงค์อะไรนี่ก็ซีซ่าเหมือนเดิม อันนี้มันชื่อแพนกวินเลยฮะ ไปดูมาแล้วทีนี้ก็แล้วโอ้แคนดี้แบงค์ซีซ่าไม่ดู มันจริงแพนซี มันชื่อว่าชิงแพนซีสักอย่างอะแต่มันจะเป็นซีซ่า โอเค เอ้ย ขยับอย่างนี้เลย แป๊บเดียวเอง โอ้โหเร็วมาก แพนกวินเร็วมากเลยอะ ส่วนแบงค์อ่ะ แบงค์ยังไม่นี่ที ยังไม่ค่อยนี่ที อืมหันแล้วหันแล้วเริ่มหันแล้ว อืมสองตัว มา มารอดักแพนกวินกับลิงมังกี้ ใครจะมาก่อน ส่วนแบงค์ก็ ลิงมังกี้ ปิดลิงมังกี้ ส่วนนี้ก็เตรียมวิ่งยัง ยังหันอยู่ ส่วนที่เหลือก็ยังดูไอ้นี่อยู่ไอ้แบงค์ถ้าแบงค์มันเตรียมก็ออกวิ่งกัน อ่ะแคนดี้ใกล้แล้ว จีแพซียังอยู่ จีซ่ายังอยู่ฮะ เออ กูลืม เกือบลืมเลย กูเกือบตุยเย่ ได้ยัง ไม่ทำเลยใช่ไหม เพนกวินอยู่ตรงนี้ เราต้องเช็คตลอดเวลาจะได้มันไม่วิ่ง ขี้เกียจปิดตัวหน้าอีก ไม่ค่อยมีตัวอะไรขยับ น่าจะแบงค์ ส่วนแบงค์ยังไม่วิ่งเลยตีสามแล้วเนี่ย แบงค์สิ ยังไม่กระตื้นเลย เออกดผิดโอ้โหโชคดีไม่เด้ง ตีสามอยู่ ตีสี่คิดว่าน่าจะเปลี่ยน ตีสี่คิดว่าแบงค์น่าจะเปลี่ยน ตีห้าค่อยวิ่งแล้วก็หยุด โอ้แคนดี้ไม่ขยับแล้วแคนดี้น่าจะอยู่ตอนสี่ ส่วนอันห้าจะเป็นแรด โอ้โห ตะกี้เมาส์ช้ามาก ตีสี่แล้ว เป็นคิดไม่คิดจะขยับนะฮะตีสี่แล้วฮะ โอเคเหมือนไอ้นี่จะมาฝั่งนี้ เดี๋ยวน่าจะมาฝั่งนี้ เตรียมพร้อมแขวนกิน เดี๋ยวก็เตรียมพร้อมแบงค์แต่ตอนนี้แบงค์มอง มองหน้า มีเจ็บคอบ้างอ่ะ มันมองหน้านะครับมันไม่เจ็บคอ โอ้ เออคืนคืนสองกับคืนสามรู้สึกน่าจะชิลหน่อยนึง แต่ตอนท้ายก็คือกระตุกกระเต็กเต็กเต็กมากเพราะแบงค์มันเตรียมวิ่งแล้วอะ คือสุดท้ายอะ ตอนท้ายๆอะแบงค์มันเตรียมวิ่งอะ <coughs> ส่วนนี้แบงค์ มันมองหน้ามันไม่ได้วิ่งเลย <coughs> คิดว่าได้จะวิ่งแตกเลยเนี้ย โอ้โหฝั่งนี้หันมาฝั่งนี้พอดีอย่างนี้ก็ชิวดิ เร็วๆหน่อยก็ได้นะ ไอ้นี่เร็วๆหน่อยก็ได้ กดที่มันจะวิ่งก่อน มัน มันจะมีมันจะมีระบบ เอ ไอ ขยับเช่น จี พี ซี จะขยับอันนี้จะขยับพวกเนี้ย อันนี้ไม่ขยับเลย น่าจะถูกน่าจะไม่ถูกสุ่มขยับไปแหละเฮ้ยโอ้โห กดดันนะเนี่ยอย่างเงี้ยกดดันเลย โอเคอันนี้มาก่อน อู้ อู้สิบเก้า เอ้ย โอ้ โอ้ เหลือยี่สิบ โว้ โอเค พร้อมนับ อือหือ มีอะไรของนี่เต็มเลยตอนหลับถึงตำรวจเต็มเลย อืม สุเอิม กินมาปะเนี่ย ใช่ไหม นี่ นึกว่าจะนี่ เอ้ยอี jump scare แน่ๆอันนี้ โอ้ รอบนี้ไม่ jump scare ว่ะ แต่ jump scare เทปเทป คืนโฟ ไปเลย คืนโฟ แบงค์ไม่รู้จะวิ่งหรือเปล่า ส่วนแบตไม่รู้จะหมดหรือเปล่า มีแต่ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่า น่าจะเพราะดูกล้องนานเกินแหละก็เลยหมดเร็วมากก็เจ็บหมดเลย
You have one new message.
จะจ้องแบงค์นาน เกินนะฮะ
All right, um, uh, so real quick, um,
ไม่ น่ามันจะนี่ฮะ
we had an old animatronic version of Candy, uh, before we got these new shiny ones. Anyway, uh, he was supposed to be out of commission ever since he was involved in this incident.
ประมาณนี้ประมาณเนี้ย โอ้โหแล้วกูหันมาทางนี้ แล้ว
Uh, an adult customer, obviously, not not a child.
มังกี้ดีมังกี้ มังกี้มันจะเป็นนี้ ดีๆ
Not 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 that the children aren't safe here. That that's not what I. Anyway, our technician has tried to fix him up for some time, and he wanted to warn you that old Candy might start walking around as well. He should be in parts and service. That's uh, camera ten, I believe. Keep a real good eye on him. He's quite big, so just be careful around him. That's all. Um, keep up the good work. Oh,
เชี่ย แต่ได้ตัวนี้ขยับ
and I heard you took the day shift offer.
เร็วมาก เอ้ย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 อันอันนี้
Nice.
อู้โอ้แคนดี้ขยับ โอ้แคนดี้ขยับมาตรงนี้แล้วแบงค์ยังอยู่ที่เดิม โอ้แคนดี้ เร็วมากโอ้แคนดี้ครับ โอแคนดี้น่าจะเก่งกาจกว่าเพราะโอแคนดี้มันจะนี่ มันจะไม่มีมันจะไม่มีแสงตา เหมือนเราแก๊ง ไม่มีแสงตามีแรด มีโอแคนดี้และแบงค์ไม่มีแสงตา เฮ้ย โอ้โหเกือบตายตะกี้ มันแค่ คุมเมาส์ช้าไปหน่อย อุ้ย โอ้แคนดี้มานี่แล้วเหรอ โอ้แคนดี้น่าจะทางนี้ โอ๊ยสองตัวนี้สองตัวนี้ สองตัวนี้ แบงค์มองแล้วแบงค์มองแล้ว แบงค์เตรียมแล้ว จังหวะนี้แบงค์เตรียมแล้ว ระหว่างโอ๊คแคนดี้กับแบงค์ใครจะมาก่อนฮะ เฮ้ยโอแคนดี้โอแคนดี้อู้เกือบ แบงค์นี่เตรียมชาร์จทันทีแล้วฮะ มายัง แป๊บหนึ่งนะแบงค์ขอรับ เตรียมรับมากับไอ้นี่ก่อน ก็ไอ้นี่กันนะแบงค์ อย่าวิ่งนะ โอเคไหวอยู่หกสิบ กดดันตัวเองมาก ชิงแพนซีกับ ซีซ่ากับแบงค์ใครจะมาก่อน แบซีซ่า พูดแบงค์แล้ว อู้มาถึงทีมดีเลย อู้ อุ้ย ขอไปนะแป๊บนึง เริ่มใหม่หมดเลยฮะ ผมแอบเปิดอะไรสักอย่างมาก็คือ Power Infinity ฮะ เพื่อความมันจะได้เล่นสะดวก จะไม่ต้องจะได้ไม่ต้องจับตามองแบงค์อยู่ไง ก็เลยปิดไปเลย เออ ปิดไปเลย เพื่อจะไม่ต้องจับตามองแบงค์ ต้องเริ่มใหม่หมดเลยอะคิดดู เปิดเป็น Power Infinity ก็เลยไม่ต้องจับตามองแบงค์เขาปิดหน้า คืนห้าค่อยเปิด ค่อยปิด Infinity ก็ยังอยู่นะ อู้เร็วนะ โอ้เร็วมาก นี่ ปิดเตรียมไว้ก่อนฮะ โอเค ไปเปิดของ รถแบงก์ก็เปิดไปก่อน ค่อยปิด โอเค จริงด้วย แบงค์แบงค์เตรียมเลย เพราะไม่ได้จับตาบองแบงค์ไง แต่ก็วิ่งมาเอง ตัวไม่รู้ตัวตัวอะไรจะวิ่งมาก่อน ปิดเปิดไว้ก่อนนะ นี่ไง เออ โดนไปดิ ที่แท้มันก็จะวิ่งมาตรงนี้นี่เอง มันก็จะมาทุบประตูตรงนี้ เพื่อความสะดวกจะไม่ต้องจับตามองแบงค์นะฮะ มาจับตามองพวกนี้แทน ส่วนแบงก์ก็ ยังไม่วิ่งที เอาไปปิดอยู่แล้ว โอเค ไม่ต้อง ขอไปเปิดกันแป๊บ เดี๋ยวมันไม่มัน พวกความเร็วผมขอไม่จับตามองแบงค์นะฮะ แล้วก็พวกความสนุกของทุกคน ส่วนแบงค์ก็ยังนี่อยู่ อ๋อ ปิดได้อยู่ คือเปิด แล้วตอนนี้ผมเสียเวลากับเกมนี้มากเลยนะฮะ ตอนนี้ ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด นาที กับการเสียเวลา โอ้ จริงแพซีกับ โอเค เตรียมวิ่งแล้ว พี่เทพเตรียมวิ่ง ผลกระแสตอบรับของไนท์สองก็พอใช้ได้คลิป short ประมาณห้าส่วนคลิปจริงประมาณหก มันจะมาสอง อืม เก็บนี่มาก่อนปิดไอ้นี่ค่อยไปโน่น มาเกิดนี่มาก่อนก็ปิดไอ้นี่แล้วก็ค่อยปิดโน่น แป๊บหนึ่งนะฮะ อยู่แป๊บหนึ่ง โอเคมาแล้ว อู้ นี่มาแทนอ่ะ เร็วมาก จับไปงานต่อ สิบคนไม่เยอะ
ไม่ฉีดยากันยุง
อู้ไม่น่าเปิดปิดกล้องมาเลย เดี๋ยวนะ โอ้โห เจริญมาก อ่ะ อู้ เร็วมากเลย เฮ้ย อืม อืม โอ้โหนานมากตะกี้ดาวน์โหลดฟิล์ม อะไรโอ้ เหมือนที่เดิมเลยเอ้ย แคนดี้กับ ซินดี้ ไม่รู้อ่านเสียงอะไรแต่ก็ไม่ได้ เห็นหน้า อะไร เป็ด ก็มีอะไรสิป้าเป็ด ฮะ อูโอเคเข้าใจแล้วป้าเป็ด ฮู้ นี่มันคืนห้า โอเค จบ จบ พอ